สวัสดีครับพบกับผมช่องเคาะบอลนะครับที่จะมาเคาะบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายนนะครับวันนี้ก็คัดที่น่าสนใจมา 4 คู่เหมือนเช่นเคยแต่ก่อนอื่นนะครับขอไปสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่าคู่ VIP ทั้งหมด 2 ตัวที่ผมให้ไปนะครับก็ทำงานทั้งหมด 2 ตัวเลยนะครับโดยคู่แรกนะครับจะเป็นคู่ของมาเมโลดี้ซันดาวนะครับพบกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์ผมให้ไปทางสูงนะครับคู่นี้ก็จบที่สูงปีเลยครับที่ 7 ลูกเป็นดอร์ทมุนด์ชนะไป 4-3 ครับคู่นี้ก็ทำงานกันไปเหมือนกันครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่ของโบโดกิมกับบรานนะครับผมให้อยู่ต่อโบโดครับก็จบที่โบโดชนะ 3-0 คู่นี้ก็ได้เฮกันไปครับส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ @kb33 @kb33 อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้ครับคู่แรกเรอัลมาดริดพบปาซูก้าคู่ที่2ยูเวนตุสพบคาซาบลังกาคู่ที่3ครับซาบวกพบอัลฮิลาลและคู่สุดท้ายครับแมนซิตี้พบกับอัลไอนั่นเองครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกของเราในวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดครับกับปาชูก้าในศึกฟีฟ่าคัพครับกลุ่ม H นะครับเตะกันเวลาตี 2ราคาแรกเปิดให้มาดริดต่อ 1.75 ครับเฮดเวของคู่นี้เคยพบกันอยู่ 1 ครั้งนะครับก็เป็นเรอัลมาดริดครับชนะปาชูก้าไป 3-0 นั่นเองส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดครับก็ชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 ครับนัดล่าสุดเสมอกับอัลฮิลาลในรายการนี้แหละครับ1-1 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะโซซิดัดกับเซบียานั่นเองส่วนปาชูก้านะครับชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 2 นัดล่าสุดแพ้ซาบวกครับ1-2 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่เสมอกับคัพอเมริกากับชนะมอนตาเรนั่นเองครับมาดูตัวผู้เล่นหลักๆกันบ้างนะครับที่คาบจะลงของเรอัลมาดริดครับจะมาในระบบ 4-4-2 โดยมีติโบกุตัวอเล็กซานเดอร์อาร์โนราอูล อัลเซนซิโอ ดินฮุยเซน ฟานกาเซีย เฟเดริโก บาเบเด ออริออง ชัวเมนี่ จูดเบลลิงแฮม โรดิโก กอนซาโล กาเซีย และก็เวนิซุส จูเนียร์นั่นเองครับส่วนปาชูก้านะครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยมีคาร์ลอส โมเรโน รุย โรดิเกส เอดูอาโด บาเออร์มัน เฟเดริโก เปเรล่า ไบรอัน กอนซาเลส เอเลส มอร์เทน เปโด เปตา ออกุสติน ปาราเบซิโน อเล็กซี่ โดมิงเกส และก็โซโลมอน รอนดอนนั่นเองครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้เรอัลมาดริดครับไม่ค่อยพร้อมจะเท่าไหร่ครับในทัวร์นาเมนต์นี้โดยเฉพาะขุมกำลังที่เดี้ยงเกือบ10รายครับแถมเป็นตัวหลักเกือบหมดประกอบกับนัดแรกครับทำได้แค่เสมอกับอัลฮิลาลไป 1-1 ครับพ่วงโดยอาการบาดเจ็บของคิเลียน เอ็มบัปเป้เพราะฉะนั้นครับต้องส่งผู้เล่นหน้าเดิมจากเกมล่าสุดครับก็คงหวังอะไรไม่ได้มากขณะที่ปาชูก้าครับก็หลังพิงฝาเหมือนกันครับเพราะว่าในนัดแรกก็แพ้มาวันนี้ก็มาอุดแน่นอนครับจึงไม่แปลก หากว่าราชันชุดขาวที่ฟอร์มไม่ค่อยดีจะเจอปัญหาทะลงตะข่ายได้เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้ปาชูก้าแพ้ครับแต่แพ้ไม่ขาดด้วยสกอร์1-2 ครับให้อยู่รองปาชูก้าที่ 1.75 ครับ คู่ที่ 2 ของเรานะครับก็ยังคงอยู่ในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพครับแต่เป็นกลุ่ม G เป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุสกับคาซาบลังกานั่นเองแต่กันเวลา 5 ทุ่มครับราคาแรกเปิดให้ยูเว่ต่อ 1.75 ครับ head to head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเป็นการพบกันครั้งแรก มาดูฟอร์ม5หลังสุดของยูเว่กันบ้างครับชนะ 3 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดไปชนะอัลไอในรายการนี้นะครับ5-0 ในเกมแรก ส่วนนัดที่ทำเงินได้จะเป็นนัดที่ชนะอัลไอชนะอูดิเนเซ่และก็เสมอกับโบโลญญานั่นเองครับส่วนคาซาบลังกานะครับชนะ 1 แพ้ไปถึง 4 ครับนัดล่าสุดแพ้แมนซิตี้ครับ0-2 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่แพ้แมนซิตี้กับชนะสตาร์ทมาโรแกงนั่นเองครับมาดูตัวผู้เล่นหลักๆกันบ้างครับที่คาดว่าจะลงนะครับของยูเว่จะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับโดยมีมิเคเล่ เดกอเกริโอ ปีแอร์คารูรู เฟเดริโก กัตติ รอยเคลลี่ นิโคลัส กอนซาเลส มานูเอล โลคาเตลลี่ เคเฟน ตูราม อันเดียส คัมเบโซ ฟรานเซสโก คอนเซเซา เคนัน ยูดิส และก็ลองดาวโคโรมูอานีครับส่วนทางฝั่งของคาซาบลังกานะครับน่าจะมาในระบบ 5-4-1 ครับโดยมีเมดิ เบนาบิด ฟาฮิด มูฟี่ บาร์ไมเยอร์ อับเดลมูเนียม บูดู กิเยเม่ เฟเรรา โมฮัมเหม็ด มูฟิด นอร์ดิน แอมราบัต มิคาเอล มันซา ทัมบินโกเซลอส และก็โมฮัมเหม็ดไรฮีครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้ยูเวนตุสนะครับประเดิมเกมแรกด้วยการคว้าชัยเหนือ LI ไปถึง 5-0 นะครับบ่งบอกชัดเจนว่าระดับบอลพวกเขาเหนือกว่าทีมจาก UAE เป็นอย่างมากครับแมตช์นี้เตรียมรับมือกับทีมจากโมร็อกโกนะครับที่ต้องบอกเลยว่าระดับ ห่างชั้นจากยูเว่เป็นอย่างมากและผมมองว่ายูเว่แข็งแกร่งกว่ามากครับเกมรุกอันตรายและเฉียบคมมากๆโดยเฉพาะสามประสานอย่างคอนเซซายูดิสและก็โคโรมัวนี่ครับที่เกมล่าสุดประสานงานกันลากกระข่ายจุยกระจายครับดังนั้นเกมนี้เรามองว่ายูเว่น่าจะไล่ต้อนเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับคู่นี้และยูเว่ชนะไปด้วยสกอร์3-0ครับให้อยู่ต่อยูเว่ที่ 1.75 ครับ คู่ที่ 3 ของเรานะครับกลับมาในกลุ่ม H กันบ้างนะครับเป็นการพบกันระหว่างเรดบูลซาบวกกับอัลฮิลาลนั่นเองครับเตะกันเวลาตี 5ราคาแรกผมให้อัลฮิลาลต่อ 0.5 ครับ head to head ของคู่นี้ก็ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเป็นการพบกันครั้งแรกฟอร์ม5หลังสุดของซาบวกครับชนะ 4 ครับแพ้แค่ 1 นัดล่าสุดชนะปาชูก้าครับ2-1 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะปาชูก้าชนะราปิดเวนนาและก็ชนะออสเตรเลียเวนนานั่นเองครับส่วนอัลฮิลาลครับชนะ 3 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดเสมอกับมาดริดได้ครับ1-1 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่เสมอกับมาดริดแล้วก็ชนะอัลคาซีซ่าและก็ชนะอัลโอรูบัสนั่นเองครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยครับแม้ชื่อชั้นทีมจะไม่ได้ big name ก็ตามครับแต่นัดเปิดสนามถือว่าทำผลงานได้ตามเป้าครับโดยเฉพาะทางฝั่งของซาบัวครับที่คว้าชัยมาได้สำเร็จพร้อมกับนำเป็นจ่าฝูงกลุ่มอยู่ในตอนนี้ครับแม้ว่าคู่แข่งอีก2นัดที่เหลือจะต้องรับมือกับทีมที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับแต่ถ้าเล่นได้ตามฟอร์มนะครับเชื่อว่าพวกเขารับมือไหวครับส่วนทางด้านอัลฮิลาลนะครับยอดทีมจากซาอุถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์หลังจากเจ้ากับมาดริดได้นะครับและชี้ชัดให้เห็นว่าการได้ตัวของซิโมเน่ อินซากิเข้ามากลุ่มบางเหียนนะครับช่วยยกระดับทีมได้จริงๆแต่ยังว่าละครับพวกเขามีหลายจุดให้ต้องแก้เกมครับแถมเจอกับทีมที่เน้นผลวันเสมอวันนี้ด้วยครับบอกได้เลยว่าไม่มีคำว่าง่ายอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับคู่นี้มันเลือกเสมอที่2-2ครับให้อยู่รองซาบัวดีกว่าครับที่ 0.5 มาถึงคู่สุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะครับ เป็นการพบกันระหว่างแมนซิตี้ครับกับ อัลไอน์นั่นเอง ในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพกลุ่ม G ครับเตะกันเวลา8โมงเช้านู่นเลย ราคาแรกเปิดให้แมนซิตี้ต่อ 2.75 ครับ head to head ของคู่นี้เคยพบกันอยู่ครั้งเดียวนะครับ เป็นบอลกระชับมิตรก็เป็น อัลไอน์แพ้แมนซิตี้ไป0-3 นั่นเอง แต่ก็ต้องย้อนกลับไปถึงปี 2014 นะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดของแมนซิตี้นะครับ ชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 ครับนัดล่าสุดชนะวีดาดคาซาบลังกามาครับ2-0 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ ก็จะเป็นนัดที่ชนะฟูแลมกับบอร์นมัธในท้ายลีกพรีเมียร์ลีกนั่นเองครับ ส่วน อัลไอน์นะครับชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดแพ้ยูเว่ครับ0-5 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็น 2 นัดที่ชนะครับโดยไปชนะอัลนาเซอร์กับเอาชนะอัลซาจานั่นเองครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้จากสภาพนี้แล้วครับมองแล้วว่าแมนซิตี้ครับน่าจะปิด 3 คะแนนแบบถล่มสกอร์ได้ไม่ยากครับแม้ล่าสุดจะทำได้เพียงแค่เอาชนะวีดัดไป 2-0 ครับทั้งที่เหนือกว่าเยอะแต่เปิดเองครับโดยเฉพาะฮาแลนด์ครับที่น่าผิดหวังไปหน่อย เชื่อว่านัดนี้น่าจะเข็นฟอร์มเก่งและให้เนียมมากขึ้นกว่าเดิมได้ครับบอกได้เลยว่าจะมีชื่อของเขาบน scoreboard แน่นอน ตัดภาพมาที่ อัลไอน์ครับที่ปาชัยให้กับยูเว่ไป0-5 ครับชนิดที่ว่าสู้ไม่ได้ครับทั้งการครองบอลและจังหวะการเข้าทำซึ่งเทียบไม่ได้กับการเจอกับแมนซิตี้ด้วยครับดูแล้วไม่น่าจะรอดมีแต้มนะครับออกไปในแมตช์นี้ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้แมนซิตี้ชนะด้วยสกอร์4-1 ครับให้อยู่ต่อแมนซิตี้ 2.75 ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ ส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันรบกวน add มาได้เลยครับที่ @kb33 @kb33 อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนสรุปของวันนี้ครับคู่แรกครับเรอัลมาดริดพบกับปาชูก้าให้อยู่รองปาชูก้าที่ 1.75 นะครับเชื่อว่ามาดริดไม่น่ามีทางชนะขาดเกินกว่านี้ได้ครับคู่ที่2ครับยูเวนตุสกับวีแดดคาซาบลังกาให้อยู่ต่อยูเว่ที่ 1.75 ครับคู่ที่3ครับซาบวกพบกับอาฮิราวให้อยู่รองซาวบวกที่ 0.5 ครับและคู่สุดท้ายครับแมนซิตี้กับอัลไอให้อยู่ต่อแมนซิตี้ที่ 2.75 กันเลยครับแล้วก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าโดยช่วงเย็นผมจะคัดเน้นๆทำเงินกันให้ทีครับและก่อนจากกันนะครับรบกวนทุกท่านนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ